ก็คือว่าแค่คุณผู้ชมมาอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามนี่เลยฮะบอททำงานโดยการวิ่งออกนอกหมอกไปตายให้เลยฮะแค่นี้คุณก็จะได้รับดาวฟรีๆไปหนึ่งดวงแบบเต็มๆไม่หัก ดิดนี้ปุ๊บตายกันหมดเดี๋ยวตายหมดเลยเฮ้ยรอบนี้ไม่ตายเหรอเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ตาย ดูดิ เฮ้ยเอาเฮ้ยเชี่ยเอารอบนี้ไม่กดเล่นเหรอวะเฮ้ย
พี่ดูก่อน
เฮ้ยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูก่อนอย่าเพิ่งยิงมัน อย่าเพิ่งยิงมันขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อนอย่าเพิ่งยิงมันไหนวะ
สี่ตัว ที่ฐานเลยพี่ที่ฐานเลย
อันนี้นี่คือเขาเรียกว่าอะไรวะคือไก่ปั๊มดาวเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่
เช็ดเคแม่งล้ำว่ะไอ้เคี้ยแม่งอย่างกับ HF อ่ะ ไอ้เคี้ยแม่งล้ำจัด เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดเลย
Triple kill.
แม่งล้ำเกินว่ะแม่งมีปั๊มอย่างนี้ด้วยเว้ย เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเล่นตัวเราไปกด ID ใหม่แบบว่ากด ID แบบกัดอะแบบว่าไม่ต้องแบบสมัครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กด44เจอแกนบอก แล้วแบบตั้งชื่อเหมือนกันด้วยแบบตั้งชื่อเหมือนกันอะ แบบเหมือนฝั่งเขาอะแบบก็เท่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าตั้งแบบสไตล์แบบกวนตีนอะ โหยืนเรียงหน้าตากันซะหล่อเลยนะ เช็ดเก้แม่งโคตรเอาอ่ะ นี่คือวิถีของการปั๊มดาวนะคุณผู้ชมแม่งอย่างเอาเลย สมัครมา4ตัว โอ้ เค แล้วทีนี้เราก็ยิงเพลินเลยเนี่ยใช่ไหมแล้วก็แบบชิวๆเลยนะยิงปังปังปังได้ดาวฟรีนะผมโอ้อย่างนี้ก็ไม่มันเลยนะ
First blood.
นี่นะฮะคนแยกได้แล้วฮะ
Double kill.
ได้อยู่แต่ว่ามันก็ลำบากอยู่นะว่าไปมันก็ลำบากอยู่นะมันก็ต้องใช้เวลานะเพราะว่าการที่จะสุ่มเจอมันก็แบบไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเพราะมันอาจจะเจอที่นู้นแทรกที่นี้แทรกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่สี่ตัวเรียงเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
<coughs> รอบนี้มันยืนเรียงสวยว่ะ <laughs> อันนี้ก็คือการปั๊มดาวนะครับผมนะคุณดูครับถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับนี่ผมกำลังปั๊มดาวแรง44อยู่นะผมจ้างไปกับฝั่งนู้นนะผมให้ไป50ทูยืน3ชั่วโมง การันตีครับการันตีฮะดาวได้ 100% แน่นอนครับผมนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ฮะเดี๋ยวผมยอมไปสมัครดีกว่ากูหารายได้ทางนี้ดีกว่ากูว่า ไอ้บอมมึงคิดว่าไงวะเราหารายได้ทางนี้ดีกว่ามั้ย
มันก็น่าสนนะจริงอ่ะ
เฮ้ยมันน่าสนจริงนะเว้ยเราไม่มึงดูดิมันคือมันไม่ได้ง่ายอ่ะมึงดูดิแค่สมัครรหัสมาอย่างเงี้ย
มันไม่โดนแบนได้ไง
เออ
หรือว่าโดนวะ
ไม่รู้ดิเฮ้ยมันเดินไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้มันเดินพร้อมกันเลยว่ะอ๋อมันคือบอทเหรอมันคือบอทเดินพร้อมกัน
ใช่พี่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยไหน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 
มันอาจจะเปิดสี่จอด้วยกันเปล่า
ไหนไหนลองให้มันยืนเอ้ยไหนไหนไหนลองให้มันเดินดูได้ไหมอยากเห็นมันเดินอ่ะมันเดินยังไงวะ
ใช่พี่
ไม่
ใช่พี่
เฮ้ยกระโดดพร้อมกันด้วยเช็ดเคเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยว มีทำได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่อยากเอาอ่ะ เฮ้ยมันเดินพร้อมกันหมดทั้งสี่ตัวเลยอ่ะ
ใช่มันเดิน
เฮ้ยเชี่ยแม่งเจ๋งมากว่ะ
เดินพร้อมกันสี่จอเลย
เฮ้ยเชี่ยแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยแล้วถ้ายิงอ่ะเฮ้ยไหนเฮ้ยมึงดูอยู่ปะเนี่ยไอคนอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าดูอยู่ไหนลองกดยิงให้ดูหน่อยดิมันจะยิงพร้อมกันสี่ตัวปะ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเลย
ใช่เหรอมันยิงพร้อมกันด้วยเหรอ เชี่ยแม่งเอาอ่ะเฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเอามาคืนด้วยนะตัวละครอ่ะเพราะให้ไปแค่3 ชั่วโมงนะเจอกันเจอกันเจอกัน ให้ไปแค่3 ชั่วโมงอย่าลืมอย่าลืมเอามาคืนด้วย
Kill.
นะครับถ้าใครสนใจก็เช่าได้ครับ3 ชั่วโมง50 บาท ยืนทั้งวันครับยืนจนแบบว่า ขาแบบว่าขึ้นกล้ามอ่ะ เฮ้ย แม่งแปลกแม่งแปลกอีกแล้วฝั่งนู้นแม่งชื่อแปลกอีกแล้ว
อันนี้นะ
อันนี้น่าจะมีคนเล่นพี่อันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้แม่งแปลกแม่งฝั่งนู้นแม่งแปลกละกูดูจากทรงแม่งเริ่มแปลกแม่งเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ
เราเจอแต่ละคนนี่
ว่าไงกายครับพี่
ไอ้การถ้าเกิดมันวาร์ปมานี่ทำไงอ่ะ
เฮ้ยมัน ถ้าวาร์ปมาก็ไม่รู้ดิกูท้าทายไปคนหนึ่งอะใน stream อะเขาบอกว่าเขาจะเอาโปรแบบว่าอะไรวะเปิดกระชากทะลุมิติฮะ
เอาพี่เหมือนเดิมเลย
มันเจอแต่ปั๊มดาวเลยเหรอ
ใช่เหรอปั๊มดาวอีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ2 เกมเลยเนี่ยนะ เฮ้ยไหนขอดูไอ้นี่มันจะทำตามเปล่าวะไอ้สี่จอเปล่าวะมันตัวเดิมเปล่าวะ
ตัวใหม่
เฮ้ยฮัลโหลครับกระโดดพร้อมกันได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เหมือนแบบไม่มีอะไรทำแล้วพวกเราอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วกูปั๊มดาวอันนี้เห็นไหมครับบอทผมก็คือว่าจะมีชื่อไม่ซ้ำกันนะครับผมนะเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยเปิดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะครับบริษัทปั๊มดาว44นะครับ
เอาพี่
ค่อนข้างที่จะใหญ่โตค่อนข้างที่จะใหญ่
ไปไหนแล้ว
อ๋อมัน
โตนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยนะก็คือว่าแค่คุณผู้ชมมาอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามนี่เลยฮะบอททำงานโดยการวิ่งออกนอกหมอกไปตายให้เลยฮะแค่นี้คุณก็จะได้รับดาวฟรีๆไป1ดวงแบบเต็มๆไม่หัก
คนละจอ
และที่สำคัญคุณจะได้คะแนนบัตรประกันสังคมดาวคุณด้วย รับรองไม่มีอะไรเสียแค่50 บาทเท่านั้นยืน3 ชั่วโมง <laughs> เฮ้ยไอ้บอมเริ่มเลยไหม
อะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้นี่ไง
เฮ้ยเริ่มเลย
สองเกมแล้วเนี่ยดาวฟรีจัด ทักครับสวัสดีครับผม
เนี่ยอะไรเล่นอยู่ดีๆก็ได้ดาว
ผมอยู่โรงเรียนมาเนี่ย โอ้ไม่มันเลยอะ
มันเจอแต่แบบนี้เหรอวะ
เออ ขอบคุณครับ
ดาวปีก็สบายเลยดิ
เล่นเกมยังไงให้แบบไม่ต้องจับอะไรเลยก็ชนะได้ แค่ดีดนิ้วอ่ะเดี๋ยวธานอสแค่ดีดนิ้วอ่ะให้ทุกคนอยู่ฐานเลยเดี๋ยวกูดีดนิ้วปุ๊บเดี๋ยวเราชนะแน่เลยกูว่าเชื่อกูเถอะ อยู่ฐานเลยเดี๋ยวคอยดูพลังธานอสดีกว่า
นี่เนี่ยดาวไปด้วยดาวยังไงขึ้น 100% ดาวเราอะ
อะไรอ่ะไม่ได้เล่นเลยหนูกว่าจะกดเข้าห้องทันนะเนี่ย
เออกาย
จริงบวกหนึ่งจัดเดี๋ยวให้เกมหนึ่งทั้งนั้นอ่ะ ธานอสดีดนิ้วปุ๊บตายกันหมดเดี๋ยวตายหมดเลยเฮ้ยรอบนี้ไม่ตายเหรอเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ตาย ดูดิแค่ดีดนิ้วมันตายกันหมดอ่ะฝั่งนู้นอ่ะคุณผู้ ชมดูดิฮะ โหนี่ผมนี่ขนาดยังไม่ได้จับเมาส์นะเมื่อกี้นะแค่ดีดนิ้วอ่ะมันตายกันหมด เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าบอทฝั่งนู้นอ่ะผมเป็นคนสั่งมายืน
จริงอะ
รอบนี้ทำอะไรดีวะตีลังกาได้ปะตีลังกาแล้วก็ชนะเลยอะไรเงี้ยได้ปะ แบบตีลังกาแล้วก็ชนะเลยอะไรเงี้ย ทำอะไรเดียโอ้โหนี่แค่หายใจเข้าหายใจออกก็ชนะ คิดดูดิ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แค่หายใจเข้าหายใจออกได้ดาวฟรีๆ1 ดาว โคตรชิล ได้ดาวฟรีไม่พอนะฮะนี่ฮะเราแถมคะแนนบัตรประกันสังคมดาวไปของคุณด้วยนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นแพ็กเกจรวมไปในนั้นแล้วนะครับผม ครับผม2 เกมติด เจอแต่อะไรครับเนี่ย